สวัสดีครับผมโยชิอิกรุเกรสนะครับ คุณกำลังชม Yoshi Tv ช่วง Shock Special ของ Ao Oni จุดกำเนิดภาค Events 2 นะครับ วันนี้ผมก็รู้ทางไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อกี้เล่นไปศึกษาไปนะฮะ ก็เจอประตูลับไอเฮงซวยนี่นะฮะ ไอ้บ้าเอ้ย ซ่อนซะเนียนเลย เนี่ยฮะ เนียนมาก เนียนโกะโกะเนียน โกะโกะโกะ โกะโกะโกะเห็นไหมเป็นต้น วันนี้เราจะถ่ายยาวกันเลยครับตั้งถ่ายยาวเอาแค่ประมาณ15 นาที59วิกฎของFacebook เอ้ย YouTube ฉันก็จะคุยกับพวกแกละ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 
ได้แค่นั้นเหรอ
กดลำบากมาก บอกจากใจหูฟังใหม่เจ็บหูชะมัด ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ ใครอยู่ข้างหลังอ่ะ ไม่มีอะไร โอเค เดี๋ยว
เหมือนไอ้ตรงเหลืองมันเตี้ยลงเลย
ให้ทายใครตายครับ โดนแล้วกัดหัว ง่ำ เอ้ยลืมไปต้องไปทางนี้ ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้าสุกเกลาไอ้บ้าไอ้บ้า ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า ลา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 น่ารักอ่ะ เอาละหามุมแอบหามุมแอบหามุมแอบ อันนั้นวันนี้อาจารย์จะสอนทำความดีนะเอาเลยกันบ้างวันนี้ให้ไปปลูกป่าชายเลน ฟังข้าไหมเนี่ยเอ้ยอย่าฆ่าอาจารย์อาจารย์อาจารย์ผิดไปแล้วอาจารย์ อาจารย์ฉันรอดแล้วอาจารย์ฉันรอดแล้ว ให้ตาชิรอวินฉันรอดแล้ว
ตายจากนักเรียน
Rush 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 นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยอะไร rush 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 what the อ้าวเปิดได้ด้วยเลี้ยวซ้ายครับไปทางขวานี่เจอตายอย่างเดียวนั่นอยู่ครบเลยสวัสดีเพื่อนๆว่าไงแกติดคุกเหรอเอ้าว่าไงเดี๋ยวฉันจะไปเรียกพ่อแม่เองมาเอาไหมฮะมาประกันตัวพวกเจ้าฮะเอาเปล่าเอาไหม ยิงอีกยิงอีกเฮ้ย เฮ้ย ต้องเข้าไปด่ามันหน่อย ไอ้บ้าเอ้ย รู้ไหมที่ฉันเรียกแกฮะ ข้าจะเรียกพวกแม่เจ้ามาประกันตัวพวกเจ้าทำไมแกไม่ได้ยินฮะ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 นั่นยิงมึงอะ อะไรวะ กูรู้แล้วไอ้สัตว์เรียกกูอยู่ได้เหี้ยกูขอโทษกูผิด ไปหาตำรวจ หาบก.ก่อนบก.อาจจะอยู่แถวนี้บก.อยู่ไหนครับบก.บก.บก.แล้วก็ประตูลับนะครับจำได้แม่นเลยตรงนี้จำได้แม่น แม่นมากๆ อ๋ออะไรเนี่ย ฉันเจอบันได มันคือทางสว่างแต่ฉันไม่ไป ถ้าไปเนี่ยฉันตายแน่ๆเพราะเพิ่งโดนมาแล้ว
โดน ใจจริงๆ
โอเคฉันจะเดินไปทางสว่างและฉันอับไปกี่นาทีแล้ว3 นาที ตอนนี้เจ็บหูมากตอนนี้ก็1เอ้ยไม่ใช่1 ทุ่มดิ5 โมง เดี๋ยว1 ทุ่มเดี๋ยวก็เจอจูออน part 2นะครับ ใครครับเดี๋ยวก็โดนเตะ เดี๋ยวจะเจอซอกกราวขนาดหนัก ซอกกราวเธอมันซอกกราวขนาดหนัก ซอกกราว ซอกกราว อ้าวลงคนแรกเลย ยอยอยอนอนอยกอยอนอนอยกอยอนอนอยกอ ทำได้แค่นี้เองเหรอไอพีบ้าฮ่าฮ่า ฮัลโหล ลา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  ลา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  เฮ้ย เพิ่ม
ต้อง save ก่อนนะ
เรตติ้งไว้เฮ้ย
save สิ
เซฟทำไม
เพื่อชีวิตและทรัพย์สินและ
โหแบบเสียวเสียวแบบ
เฮ้ยลุ้นลุ้นลุ้นระทึก
ผมเจอได้กลับเลย
เฮ้ยลุ้นระทึก
นอนสิไปไหน
คิดว่าจะไม่รอดนะนะหู
แบบวีดอะ
วุดวิดลุ้นระทึก เอ้ยสงสัยวิดสงสัยคลิปนี้แม่งดูกันเกินร้อย ลุ้นระทึก
มันบอกว่าเปลี่ยนมุมหน่อย
เอ้ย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 เออ มันมานี่ฮาเลยนะฮาเลย ฮา เฮ้ยนายได้ยินฉันพูดป่ะเนี่ยนายเมื่อกี้ฉันเจอไอ้ผีม่วงฉันเกือบโดนต่อยตูดนะนายไอ้ผีม่วงอะไอ้หอยม่วงซีพีนี่นายได้ยินฉันอยู่ป่ะเนี่ยนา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 ยหัวหายลืมไปฉันขอโทษ พูดทำไมวะเนี่ย
พี่เต้จำได้ไหม
อะไรจำอะไรได้
ห้องนอนอยู่ไหน
ห้องนอนจำได้ห้องนอนแล้วห้องไหน แต่จะบ่นว่าเหนื่อยเหนื่อยแล้วขอนอนดีกว่า นอนดีกว่าไม่ไหวแล้วนอน นอนนะครับนอน
อ๋อรู้แล้วห้องไหนจำได้ข้างหน้า
ชั้นนี้ป่าวะ ใช่ปะเลี้ยวซ้าย <coughs> นี่มันเดินมาเอง
ตกใจตอนแรก
ฟึบ โคตรเสียวอะ
แบบตกใจมาก
เฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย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 เอ้ย เอา อะไรอะ เอา เฮ้ย โอเค เอ้า one two three Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ต่อให้
อ่ะ
ฝันเหรอโอ้ยหานี่ เฮ้ย
เสียวแม่ง
เฮ้ยเดี๋ยวตึก ตึก ตึก พี่ได้ยินเสียงเองนะ ตึก ตึก
พี่ยังได้ยินอยู่ไหม
ได้ยินอยู่ดูพี่ไม่ได้พูดนะ
เอาแล้วเสียงอาเบะกำลังมา
เอาแล้ว ห้องไหนวะห้องนี้วะ
อาเบะกำลัง
ห้องไหนวะเฮ้ยเมื่อกี้มีรัว
เดี๋ยวพี่เต้อยากจะโกเลยคนอื่นเขาตก
ตัวอะไรอะสโกโตสโกโตสโกโต
ยังแบบเลอะเลย
อ้าว โอ้ยตัวเบลอเลย
แล้วพี่เต้มันดังตึงมันทุบพื้นนะตึง
เฮ้ยตัวเบลอไม่เอาอย่ามาฆ่ากูอย่านาฬิกากูทำไม
ไปยัง
มาด้วย
จ้า
มาด้วยมาด้วยมาด้วยซ่อนตู้ซ่อนตู้ซ่อนตู้ ภาวนาอย่ามา อย่ามา รอดแล้ว กดนะ
ไม่รู้
เฮ้ย
ยังอยู่
ยังอยู่อีกอ่ะเอ้ย เฮ้ย
เล่นตามตลอดเลยว่า
เด็กยักษ์
เบะยักษ์
เอา
มันไปแล้วนะไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้ว
ไม่
แอบไม่อยู่นะครับ แล้วไปไหนเอ้ย
เฮ้ย เนี่ย
เฮ้ย save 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 หรือว่าไอ้มิกะโดนทุบ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่กล้า
มิกะโดนทุบอ่ะ save สี่เลยแล้วกัน อ้าว
อ๋อวงกลม
อ้าววงกลมครบแล้ว
เออ
มิกะ
มิกะโดนทุบ
กะมิกะโดนทุบ
ซ้ำด้วย
โอ้ตายนะมึงเอ้ย โอ้โห
แม่งโคตรตกใจอ่ะแบะแม่งอยู่เดียวกัน
ตกใจพี่กินแล้วอ่ะ
ตอนแรกก็นึกว่า
มันแค่เอากำลังกาย
ตอนแรกก็นึกว่าจะจบแล้วที่จริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ แค่นี้ แค่นี้
ก็ลองเปิดยังอ่ะ
มันเปิดไม่ได้อ่ะ
เขย่าไป
อ๋อนี่เหรอตรงนี้เหรอตรงนี้เหรอ
พี่ได้ลองเปิดอีกทีดิ
ไม่ใช่นี่หว่า มันไปตรงไหนวะ มันไปจังใส อะไม่ใช่
นั่นไง
ไหน
ทางลงอ่ะจากบนบันได
มันตรงที่ลงเปียโน มันต้องมีประตูใหม่สักห้องอะเชื่อดิ นะตรงนี้ไม่มีหรอกไม่ค่อยมีหรอกมั้ง เอ๊ะไปดูดีกว่า ฮัลโหลวันนี้ไม่เคยอยู่ไหมไม่มี
อ้าว
<laughs> ประตูมันกวนตีน
อ้าว
มันอยู่ห้องไหนวะ สลังวะ ทางนี้วะ
ต้องไปดูวงล็อก
พี่เต้ยังไม่ได้กดเปิดไม่ใช่เหรอ
เปิดไหน
จะโดน
เปิด
เปิดแล้ว ก็เปิดแล้วอะพี่ก็ไม่รู้อะนะ ไม่ใช่ห้องนี้หรอกห้องนี้ไม่มีอะไรหรอกห้องนี้ก็ไม่มีอะไรนะวงเล็บไม่อยากเข้าไปดูเดี๋ยวโดนตุย นั่นเป็นห้องไหนกันแน่ไม่เอา เออห้องไหนวะ
อุตส่าห์ร้องซะอย่างดังเลย
ไหน
ที่แท้ก็
ห้องนี้เปล่าวะ
น่าจะเล่นให้จบก่อนเนาะ
เอ้ยตกใจไอ้ผียักษ์
ผีแม่งทุบ
ไม่เงยสัตว์
มิกะ
ไอ้มิกะโดนทุบ
มิกะหรือมิโกะวะ
ค่ะ
ไม่เราไปทางไหนออกไปข้างนอกเปล่าวะ
ลองดิ
ไปสะพานว่า
อ๋อไปไม่ได้โอ้ no โอ้ยังไงก็ ยังไงก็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 
สะพาน
เดี๋ยวพูดฉัน เปิดสะพาน
ห้องไหนอ่ะ
ไปสะพาน
แล้วห้องไหนวะ
สะพานไหนอ่ะ
สะพานไหน
สะพานที่มันขาดไง
เออแล้ว
เออ
มันอาจจะไปกัดต่อไม่ให้เหลือก็ได้
โอ้โหตอนนี้11 นาทีที่ถ่ายแล้วนะฮะหรือว่า game นี้มันจะจบแล้วเนี่ย เอาบ้านะจบเร็ว
พี่ลองไปสะพานดิเออ
เออสะพานไปสะพานไปสะพานหรือไปสภา
ไปสะพาน
สะพาน
โยไม่
ครับ
เอาอีกนี่ก็หัวขาดอยู่เนี่ย
พูด โยไม่ก็พูดงงเลยว่าแทนที่จะบอกบนไดบอกสะพาน
นั่นแหละเหมือนกัน สะพานเชือก
เออนั่นน่ะนะ
เออพูดให้เต็มชื่อเลยสิ
กูงงสะพานสะพานมันมีหลายสะพาน
นี่แหละสะพาน
อ่ะ
สะพานเชือก
บนไดก็ได้
เอ้ยเดี๋ยวจะเป็นห้องนี้วะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่มีนะ
ห้องนั้นแหละ
มันจะมีเออสะพานมันก็ขาดอยู่เหมือนเดิมไอ้นี่ก็นอนตายอยู่เนี่ย ไม่ขาดยังขาดอยู่เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ตอนนั้นจำได้ที่เล่นกับพี่เต้ตอนนั่งอยู่สองคนเนี่ย เราไปเจอเชือกเราเอาเชือกมาใหม่มาแทนจำได้ปะ
มันคนละภาคกัน
อะไร
เออ
ไปดู
แล้วก็อยู่
ฮ่องกงนะ
เออฮ่องกง
ฮ่องกงเหรอ ฮ่องกง ฮ่องกง โอ้ไม่
ไปวันเดียวครับฮ่องกงถึงเลยครับ
นี่ไงฮ่องกง
เราไปต่อมันอาจจะเจอก็ได้
<laughs> ถึงแล้ว ฮ่องกง ฮ่องกงเนี่ยก็ถึงแล้วเนี่ยมันต้องขึ้นสนามบินด้วยเนี่ยฮ่องกงเนี่ย เออเนอะ
สะบัดเบียนผ่านสุวรรณภูมิไปประมาณ20
ไปทำไมสุวรรณภูมิ ก็เนี่ยฮ่องกงก็มีเนี่ย เอ้ย
ห้องขัง
เออห้อง แล้วไปทางไหนทางนี้วะ เจอผีไหม อ๋อไม่เจอ
งง
ทำตาโตใส่ ไม่เจอนะ ไม่มีใช่ไหม มีไหม มีไหม
ตลก
โอ้ยสองประตูอีกแล้ว อย่าบอกว่าห้องน้ำ
เอ๊ะ
มันจะมีได้ไงห้องน้ำ
อะไรสีดำๆตอนนั้น
ไปซักผ้ากันเถอะ
อัลลอฮ์อัลลอฮ์บลีบิลลาบัลลอบัลลอบลีชะลลลลลล
เต้ลองขึ้นยังไง
ไม่ใช่เป็นประตูแถวนี้นะเออประตูนั้นยังไม่ได้ไปเลย นี่ไงนี่ไง โอ้โห ไม่มีอะไรหรอก
ไปฮ่องกง
กันเออรู้แล้วฮ่องกงอ่ะเออไม่มีจีนไม่มีคนจีนสักคนเลย ไปห้องไหนวะ ต้องหาห้อง
ห้องเกาหลี
อ้าว
แต่คนม่วง
ห้องเกาหลี หาได้ที่ไหนห้องเกาหลี
ลองขึ้นอีกบนไดดิมันเป็นบันไดอยู่
ห้องเกาหลี
ใช่เหรอ
เนี่ยลงมาแล้วก็เลี้ยว แล้วก็ขึ้นเนี่ย
มันได้ไหน
ไม่มีอะไรหรอ
เออนั่นแหละ
ไหนมันได้ไหน
ขึ้นอีกขึ้นเรื่อยๆเลย
นี่เหรอ
ขึ้นต่อ
เอ้าไม่มีบันไดแถมไว้นี่หว่าเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
บอกแล้วขึ้นไปตั้งแต่แรกขึ้นเรื่อยๆ
อันนี้อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เอ้า
เออ เต้
อะไรเนี่ย
พลังม่วง
อะไรเนี่ยงง
อ๋อต้องทำให้มันครบกดตรงกลางออกอ่ะ ชัวร์เลย แต่กดนี้ก็เอาล่างเอาล่างเอาล่างล่าง
ใช่ล่างเหรอ
เอ้ย ทำเรื่อยๆ
อันนี้นี่พี่ขอทำเองนะทำเองแล้วกัน ชับ ชึบ อ้าวดับเลย
อ๋อตรงกลางคือลบ
ต้องให้ตรงกลางมันขึ้น
อะไรวะทำไงวะ
นี่ละ
เอาไอ้เหี้ย ชึบ
เสร็จเปลี่ยน
ชึบนั่น นี่ฮะเนี่ยเอออย่าโดนตรงกลาง ชึบ
เอ้า
เอา
เฮ้ยมันจะทำได้ไหมโอ้
โอ้มันยากว่ะแน่
เป็นพวกชอบแกล้งชัวร์
เอ้ยบ้ามันเล่นไงวะเนี่ย
เอ้า งงว่ะ
เอองงเว้ย
อันสุดท้ายเหยียบตรงกลางจึงหายเลย
โอ้
เอาตัวนี้ขึ้นก่อนวะ โหตัวนี้ขึ้น double เลย เออเอาตัวนี้ขึ้นเฮ้ยไม่ใช่ลบออกลบออกเออตัวนี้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 ก็
เริ่มใหม่แล้วก็ไปเหยียบดับเบิล
มาตัวกลางมาตัวกลางมาตัวกลางนี่เห็นไหมเห็นไหม อัจฉริยะข้ามโลก
ความจริงอ่ะแบงค์ต้องเป็นคนถูกด้วยซ้ำ
เนี่ยทำ
เอ้าเพราะอะไรรู้ไหมพี่เป็นคน
มันจะเท่
ก็อย่างเงี้ยมันเหมือนเป็นกระบาดฟืดแล้วก็ฟืด จบเลย
เพราะพี่เป็นคนบอกให้ไปเรื่อยๆ
น่ารักกันมาก
เหมือนภาคนั้นอีกแล้วอ่ะ
มันเยอะกว่าเดิม
มีตัวบินด้วย
เหมือนอะ
เอ้ย
Why?
ขอตัดปักนากันบ๊ายบาย บ๊ายบาย